ตัดไม้ไผ่ลำเขียวเรียวงามเขาก็ห้ามหักไม้ตรง จากไม้ป่าเขาขาดหมดสิ้นคง สูดลมปรุงแต่งดิน ดินประสิวดินดำดินประสิว พัดไม้กิ่วเป็นชัดนวลบังไฟ
ดูครับนี่ก็คือตรงฐานทำบั้งไฟครับ เดี๋ยวดูดูใกล้ๆกันครับ โอ้โหครับ แม่ยังก็ จรวดอพอลโลยานของสหรัฐเลยครับ
สนุกกีฬาแข่งบุญบั้งไฟ
ครับตอนนี้เราจะมา สัมภาษณ์คนทำบั้งไฟครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ว่าไง
เอ่อตอนนี้คือทำอะไรอยู่ครับ
บดถ่านครับบดถ่าน
บดถ่านนะครับ เป็นบดถ่านเรา ไว้ใช้ทำอะไรครับพี่
ใช้ผสมกับดินประสิวครับ
ใช้ผสมกับดินประสิวนะครับ ไว้สำหรับทำบั้งไฟใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมเนี่ยนี่คือ การบดถ่านครับ อยู่ตรงค่ายนิสิตสุราครับ ค่ายบั้งไฟแสนครับ ครับผมเราจะมาดูเครื่องนะครับ เครื่องการบดถ่าน เออเป็นถ่านนะครับ ถ่าน ถ่านไม้ครับ บดแล้ว เราจะได้ประมาณนี้นะครับ